เป็นของ SENKA ตัวนี้นั่นเอง สวัสดีค่ะ มาพบกับฟ้า underfaah นะคะ นี่เห็นอะไรไหม ช่วงนี้เราต้องใส่แมสกันทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องใส่แมสไปถึงอีกเมื่อไหร่นะ เวลาเราใส่แมสอะเพื่อนๆรู้สึกเหมือนฟ้าไหมคะว่ามันจะทำให้ผิวแห้งขึ้น แล้วก็เป็นผดฟ้ารู้สึกว่าเหมือนเราจะต้องเอาอะไรมาปิดหน้าแบบนี้ค่ะทุกคนตลอดเวลาเลย มันก็จะทำให้เกิดการอับชื้นความร้อนสะสมนะคะ อาจจะทำให้หน้าของเราแห้งด้วยนะ so sad มากๆเลย ช่วงนี้ฟ้าเลยต้องบำรุงหน้าเป็นพิเศษนะคะ หลังจากการถอดหน้ากากอนามัย โดยฟ้าเลือกเป็นตัวช่วยพิเศษในการบำรุงผิวนะคะ คือแผ่นมาสก์หน้านั่นเองมาทำให้ผิวหน้าฟ้าดีขึ้นมากๆ ซึ่งแผ่นมาสก์หน้าที่ฟ้าชอบหยิบมาใช้นะคะ ก็เป็นของ SENKA ตัวนี้นั่นเอง ฟ้าเป็นแฟนของแบรนด์นี้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าฟ้าใช้แบรนด์นี้นะคะ ฟ้ารู้สึกว่าผิวมันโอเคขึ้นมาก แล้วก็อ่อนโยนต่อผิวด้วย คือแผ่นมาสก์หน้าทั้ง สี่ สูตรของ SENKA นะคะ เขาจะไม่มีน้ำหอม สารแต่งสีแล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ ฟ้าก็เลยหยิบแผ่นมาสก์หน้าของ SENKA ทั้ง สี่ สูตรนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆกัน ซึ่งตอนนี้นะเห็นไหม เขาเปลี่ยนดีไซน์ packaging ใหม่ทั้ง สี่ สูตรเลยนะคะ เห็นไหม โดยแต่ละสูตรนะคะออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาผิวที่ต่างกันออกไป บอกเลยว่าทุกสูตรนะคะ จะเน้นในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ยังอัดแน่นไปด้วยส่วนผสมของการบำรุง ให้ผลลัพธ์ผิวสวยใสเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่า สี่ สูตรนี้มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะคือตัวนี้เลย SENKA Perfect Aqua Rich Mask Extra Moist สูตรสีน้ำเงินนะคะ น้องคนนี้จะเน้นในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นอย่างสูงให้กับผิวนะคะ ด้วยคอลลาเจน เก็บล็อกให้ผิวมีความชุ่มชื้นนะคะ หลังมาสก์นะจะรู้สึกเลยว่าผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื้น เหมาะสำหรับผิวแห้งขาดน้ำนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งก่อนนอนหรือว่าก่อนแต่งหน้าก็ได้ค่ะ ต่อมาคือเจ้าตัวนี้ค่ะ SENKA Perfect Aqua Rich Mask Luminous Moist ตัวสีฟ้าจะสำหรับผิวหมองคล้ำนะคะ ที่เกิดจากผิวแห้งขาดน้ำก็คือเขาจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวอย่างสูง และฟื้นบำรุงผิวหมองคล้ำนะคะ ให้กลับมาเปล่งปลั่งสดใสนั่นเอง สูตรนี้นะคะจะสำหรับคนผิวแห้งแล้วก็หมองคล้ำจากการขาดน้ำนั่นเองค่ะ ตัวต่อมาเลย SENKA Perfect Aqua White Mask Extra White สูตรสีชมพูนะคะ สูตรนี้จะช่วยให้ผิวกระจ่างใสดูมีออร่านะคะ ด้วย Rose Essence ช่วยลดเลือนจุดด่างดำให้ผิวดู bright แถมยังช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะคะ และตัวสุดท้าย SENKA Perfect Aqua White Mask Shooting White สูตรสีเขียวสูตรนี้นะคะ จะช่วยปรนนิบัติและปลอบประโลมผิวให้กลับมาชุ่มชื้นดูเปล่งปลั่งนะคะ ด้วย Aloe Essence พร้อมเติมความสดชื่นให้กับผิวด้วยส่วนผสม whitening เข้มข้นนะคะทำให้ผิวเปล่งปลั่งกระจ่างใสนั่นเองค่ะ เดี๋ยวฟ้ามาลองมาสก์หน้าทุกคนดูเลยนะคะ จริงๆแล้วฟ้าใช้ทั้ง สี่ สูตรเลยนะ แต่ว่าเป็นประเภทชอบความกระจ่างใสด้วย แล้วก็ความชุ่มชื้นด้วยนะคะ ก็วันนี้เลยจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ Extra White เป็นสูตรสีชมพูตัวนี้เลยเพราะตัวนี้นะคะได้แบบ two in one เลยนะคะ ได้ทั้งผิวกระจ่างใสแล้วก็ความชุ่มชื้นไปในตัวเลยนะคะ ซึ่งน้องนะคะจะช่วย boost ผิวให้เปล่งปลั่งกระจ่างใสด้วย Rose Essence นะคะ ใครที่หน้าหมองคล้ำหน้าไม่สดใสนะ ก็เหมาะกับสูตรนี้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามามาสก์หน้ากันเลยนะคะ และด้วย essence ตัวนี้นะคะ ที่อยู่ในมาร์คทั้ง สี่ สูตรของ SENKA เนี่ยเขามีอณูที่เล็กมากๆนะ มันจะทำให้ซึมเข้าสู่ผิวได้ไวมากๆ แล้วก็บำรุงผิวได้ดีมากๆนะคะ เนี่ยแล้วเขาให้เนื้อ essence มาเยอะมากๆ พอมาร์คหน้าเสร็จแล้วนะ สามารถเอาไปทาได้ทั้งตัวเลย ที่อยู่ในซองนะคะ ก็สามารถเอาไปทาตัวได้เลย นี่ค่ะทุกคนฟ้าชอบมากเลยอะเห็นปะว่ามันกระชับกับหน้าฟ้าได้ดีมากๆ และฟ้าขอย้ำนะคะว่ามาร์กหน้าทั้ง สี่ สูตรของ SENKA เนี่ยจะเน้นเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว เพราะเขามี silk essence หรือว่ารังไหมสีขาวนะคะ และ double hyaluronic acid นะคะ และที่สำคัญคือปราศจากน้ำหอมสารแต่งสีแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ ก็เดี๋ยวเรารอมาร์กหน้าเสร็จนะคะ โดยปกติอะฟ้าจะมาร์กหน้าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนาะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ นี่นะคะฟ้าก็มาร์กหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลอกออกมาเลย นี่นะคะทุกคนผิวหลังมาสก์หน้าด้วยมาสก์หน้าของ SENKA นะคะ รู้สึกเลยว่าเขาเติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้ดีมากๆ หลังมาสก์หน้าเนี่ยผิวมันจะดูนุ่มมากนะคะ และดูเปล่งปลั่งดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญนะคะ ทุกคนลองเอาไปมาสก์หน้าตอนคืนดูนะ ตื่นเช้ามาจะรู้เลยว่าหน้าสดใสดู bright เนียนนุ่มมากๆสำหรับวันไหนที่อยากดูแลผิวหน้าเป็นพิเศษนะคะฟ้าอยากให้ลองนะแล้วจะติดใจคือผิวหน้ามันเนียนนุ่มมากๆทุกคนสำหรับใครที่สนใจนะคะ หาซื้อได้แล้วค่ะที่ Watsons EVEANDBOY Beautrium Big C ราคาแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ description box อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะฟ้าก็มาแชร์ trick ดีๆ แล้วก็ item ดีๆนะคะ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ฟ้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
But halfway in.